ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผม Eng Napat นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Solarcell นะครับ โอ้นี่เป็นกล่อง <laughs> นี่ไงวะเนี่ยโอเคครับวันนี้ก็ส่งมาจากปราจีนบุรีนะครับ เราก็สั่งไว้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หลังบ้านนะครับ เราก็จะมาแกะกล่อง Solarcell ตรงนี้กันนะครับเพื่อที่จะดูข้างในว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับก็ตามที่เขาบอกเลยนะครับ ก็เป็น Solarcell 100 วัตต์นะครับ ก็สั่งมาจากปราจีนบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นแผงโมโนนะครับ ก็เราก็จะแกะดูข้างในกัน เขาก็ห่อมาดีนะครับ โอ้โห น่าชื่นชมร้านนี้มากนะครับเขาห่อมาดีมาก นี่ครับกล่องตัวกันกระแทกอย่างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ตรงกล่องก็เขียนไว้ว่า Solar Panel 100 วัตต์โมโนนะครับ อันนี้โอเคครับ เราก็อยู่นอกบ้านกันแล้วนะครับ เราเอามาแกะข้างนอกดีกว่า สะดวกกว่าเยอะเลย อันนี้มันก็ตัดมาแล้วนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็มีบอกไว้อย่างชัดเจนว่าขนาดมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อายุการใช้งานของมันนะครับ ว่ารับประกัน 10 ปี แล้วก็อายุการใช้งานอื่นๆนะครับ แล้วก็แกะออกมาก่อน ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็แค่จะมาแกะกล่อง Solarcell ดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบขนาดเฉยๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ต้องรอติดตาม part ต่อไปนะครับ เพราะว่า part ต่อไปเราจะมาติดตั้งบนหลังคากันนะครับ ก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่สนับสนุนผมมาตลอดนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ